ไม้ล้มห้ามข้ามให้รอดเอา เราเชื่อโบราณ
มันสร้างเนาะมีค้ำตัวเองด้วยเนาะ น้ำตก ตาพระยา
เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกด้วย ตอนกลับลงไปตรงนู้นกัน เพราะตอนนี้น้ำตกเต็มท้องเราแล้ว
ตอนนี้เรากำลังอยู่จุดชมวิวผาแดงนะครับ เมื่อสักครู่ได้สอบถามทางเจ้าหน้าที่นะครับ ที่นี่จะเปิดบริการให้ นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์ได้ในวันที่ 4 เดือนหน้าครับ ช่วงนี้จะยังปิดอยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ไหน
เราอยู่ตรงนี้ ใช่เปล่าวะ
คุณอยู่ที่นี่
ไหนอยู่ที่นี่เราอยู่ที่นี่
แล้วเราจะเดินไปไหน
เราจะเดินมานี้ อ้อมไปนี้แล้วกลับมาที่เดิมป่าดิบแล้ง
อ๋อ ตอนนี้เราจะเดินตามเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติโตนเลสาบนะครับ จะเข้าไปประมาณ3 กิโล
แต่บ๊อบ
โอ้ยังมีช้างอีกเหรอ
มีช้างมีหมี มีเสือเนี่ย
มันยังขึ้นมาได้อีกเนาะ
ไม่ใช่ขึ้นมันไม่ใช่เขา
มันอยู่นี่เหรอ
มันเขาเรียกอะไรมันเป็นทางลาดนะเนี่ยที่เรายืนเนี่ย แต่อีกข้างหนึ่งมันเป็นเหว
โอ้โห อย่าโผล่มาเด้อ
ก็ถึงพาท่านมาไง
ไม่กล้ามาคนเดียว
โอ้โหไผกี่มากูมาหรอก
โอ้ยมาคนเดียวก็ วังเวง ไม่กล้าหรอก
เนี่ยข้างขวามือจะเป็น เหว เดี๋ยวจะไปจุด น้ำตก แล้วก็มีจุดไอ้ที่อะไรนะใบอะไรใบเฟิร์นป่าใบเฟิร์นอะไรไม่รู้
ป่าใบเฟิร์น จุดนี้ก็จะเป็น จุดที่มีต้นเฟิร์นหลากหลายชนิดนะครับ ที่ขึ้นอยู่ตามหินตามหน้าผานะครับ โอ้เยอะเลยครับสวยงามมาก เป็น ป่าเฟิร์นทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย มีดอกด้วย เต็มเลยเนาะเฟิร์นนี่ก็เป็นบรรยากาศของผาใบเฟิร์นนะครับ ค่อนข้างจะสูง เห็นวิวได้360 องศาครับผม
อันนี้เราต้องรอดนะเพราะว่าเขาห้ามข้าม ไม้ล้มห้ามข้ามให้รอดเอา เราเชื่อโบราณ
<laughs> มีจูบกิ้งกือเด้อ อ๋อรอกันไป ผมข้ามเด้อ โอ้เรามาเจอ ต้นอะไรเนี่ยเหมือนต้นไทรใช่ไหม สวยมากเลยอ่ะ โอ้โห สวยครับสวยสวย โอ้มันสร้างเนาะมีค้ำตัวเองด้วยเนาะ โอ้โหดูนะครับ ไม่ทราบว่าต้นอะไร คล้ายๆต้นไทรนะครับแต่ว่า สวยงามมาก โอ้โห สุดยอด พี่วัน เข้าประตูดิ มาสร้างประตู
ต้องเข้าประตู
เออ
ต้องรอดอย่างนี้
เอารอดอีกแล้วเอา
ต้องรอดข้ามถือก็ถือ
อ๋อถือใช่ไหม ผมเข้าประตูแล้วกัน โอ้โหสวยสวย ไหน โอ้โห โอ้ยมองรุด โอ้ไปโผล่ไหนเนี่ย โอ้ โอ้ย สวย จุดชมวิว ผาพญาไร้ใบ โอ้โห พญาไร้ใบ
ไม่กล้าไปอีกแล้วตะบ๊อบกลัว
นี่เหรอที่เป็นเถาๆนี่ใช่ไหม อันนี้ละมั้งไม่มีใบอ่ะ นี่ละเปล่า
ใช่
น่าจะเป็นต้นนี้นะครับพญาไร้ใบ
เนี่ยแหละพญาไร้ใบ เนี่ยพญาไร้ใบ
โอ้เยอะเลยครับ น้ำตกอีก50 เมตร ไปแล้ว อีก50 เมตร อะไร โอ้ ถึงแล้ว โอ้โหเราเห็นแล้วนะครับน้ำตกอยู่ข้างหน้า แต่ว่าน้ำน้อยนะครับ แทบไม่มีน้ำเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆ ได้ยินเสียงน้ำอยู่ มีทางลงไหม โอ้ ธรรมชาติ
ก็ลงข้างล่าง
โอ้ ระวังทางชัน มีป้ายบอก เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก่อน โอ้มีบอลด้วย โอ้สูงวะเนี่ย ชันมากเลยพี่เอ้ย ครับ สูงนะครับ โอ้โหน้ำตก น้ำค่อนข้างน้อยครับแต่ว่าสวยมาก ดูจากกล้องยัง ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ว่าสถานที่จริงๆครับร่มรื่นแล้วเย็นมากสวยมากนะฮะ น้ำตกค่อนข้างจะสูงนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายข้างล่างให้ดูนะครับ เพราะว่าทางลงจะชันมากครับถือกล้องไม่ได้ โอ้โห โอ้ชันอ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะมันชัน โอ้โหสวย หลงกินน้ำ นี่นะครับ น้ำตก ตาพระยา สวยงาม ร่มรื่นสดชื่นมากครับ โอ้โหเยี่ยม ผมนี่ยกนิ้วให้เลย เย็นฉ่ำ เราเดินจากจุดน้ำตกมานะครับ ประมาณ300 เมตรก็มาเจอลานหินจันผานะครับ เป็นลักษณะเป็นลานหิน เหมือนชื่อนะครับ แล้วก็เป็นธารน้ำเล็กๆนี่นะครับ ต้นจันผานะครับ สมัยก่อนน่าจะเยอะ เป็นป่าจันผานะครับ คุ้มค่ากับการมาต่อนะครับ เมื่อกี้เราขึ้นจากน้ำตกมา ชันพอสมควรนะครับ เราคิดว่าจะไปต่อหรือว่าจะกลับดี แต่ก็ตัดสินใจมาต่อ แล้ว
ไม่เหนื่อยนะแต่หอบ
สังเกตจากการหายใจไม่เหนื่อยเลย
ปกติแต่บ๊อบไม่เคยก้มให้ใคร
ใช่ อันนี้การได้อกคานแล้วล่ะ
ถ้าไม่ก้มก็คงมา <coughs> ออกจากป่าไม่ได้ ถึงแล้วโอ้ยยังนี่ อีกเยอะเนี่ย
ถึงแล้วทางออก ของเรา ถึงแล้วนะครับครบหนึ่งรอบ